พี่น้องแกงส้มของเราจ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะวันนี้ นี่จ้ะพี่น้องแกงส้มจ้า ใส่น้ำพริกแกงส้มเนาะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องจ้ะ ใส่ขมิ้นลงไปด้วยเนาะแล้วก็มีมะละกอไชเท้า ผักบุ้งแล้วก็มีแครอทจ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บแล้วก็ น้ำมะขามนะจ๊ะ ใส่กระนอนนิดนึงค่ะปรุงรสตามชอบค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะฮัลโหลมา YouTube friend สวัสดีรอบค่ำจ้ะพี่น้อง ชวนมากินข้าวเหมือนเดิมจ้า ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะเนาะทำอาหารทำอาหารอยู่บ้านเนาะคุณลุงเนาะ คุณลุงทำอาหารที่บ้าน
ทำอาหารที่
กินอาหารที่บ้าน
ทุกวันทุกวัน ทำอาหารที่บ้าน
นี่จ้ะเพื่อนๆแกงส้ม รวมจ้ะมีมะละกอแครอทแล้วก็ ใส่ปลากระป๋องจ้ะพี่น้องวันนี้โอ้พี่น้องเอ้ยไม่ได้กินในรอบหลายสิบปีจ้ะ แกงส้มไม่เคยได้ทำเลยจ้ะพี่น้อง กินไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเค แล้วก็มีไข่ต้มพี่น้องไข่ต้มสองใบจ้ะ มันจะ มีแสงนิดนึงจ้ะกำลังจะค่ำแล้วจ้ะเนาะวันนี้ กินเร็วจ้ะพี่น้อง เอาจานเบลอเลยจ้ะ ย้อนน้ำปลานิดนึงจ้ะพี่น้องของแซ่บจ้ะ น้ำปลาไอ้เปาเป๋าฮื้อจ้ะ เดี๋ยวไข่ต้มอร่อยจ้ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อได้อะไรกินกันจ้า ทำอาหารกินอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ อืม ไข่ต้มอร่อย Ich denke, da noch haben. Hab gehört, der laufen.
Kann sein, die war vorne auf dem Rasen, ne?
อื ม พี่น้องแกงส้มจ้ะ ใส่ เครื่องแกงแล้วก็ใส่ขมิ้นไปด้วยจ้ะพี่น้อง คุณลุงขยับบ่อยไม่ค่อยปลอดภัยนะเดี๋ยวกล้องจะหล่นนะจ๊ะคุณลุง น้อง มะละกอจ้ะ อืม อุ้ยมาซิเจน
Ratte bestimmt.
รัดจ้ะอืมเป็นไรลูกอืม
Tops hat bis zehn offen, ne?
อืม
Tops bis zehn Uhr offen oder bis neun? Bis zehn, glaube ich, ne?
Mag ja? Abend ja?
Ja. Oder was? Weiß auch nicht, ne?
Zehn Uhr ja.
<laughs> Reto hat Hunger, alles zu. Keine Küche.
พี่น้องใช้เท้าจ้ะอืมสดน้ำพี่น้องอืมอร่อยจ้ะมะละกอห่ามแล้วก็ใช้เท้าเนาะจ้ะเนาะมะละกอดิบด้วยจ้ะใส่รวมกันใส่แครอทด้วยจ้ะอืมแซ่บเปรี้ยวๆหวานๆจ้ะพี่น้องอืมคำใหญ่ๆเลยจ้ะ
Am, Tem am Tempel stehen dreihundert Thais und warten auf Gratisessen, ne?
หวาน
Jetzt?
อือฮะ
Vorhin. Am Tempel standen vorher dreihundert Thais gratis essen.
Ja Ja for free for give for ja for
Ah ja. Gratis ist for free, ja.
ja give überall in Pattaya heute bei Tempel ja อืม
Mhm. Also da da auch hingehen.
มีแจกอาหารจ้ะพี่น้องมันอยู่สุทธาวาสจ้ะวัดสุทธาวาสแจกอาหารคุณลุงกินไก่นะจ๊ะรออยู่จ้ะอบอยู่อืมใส่ขมิ้นไปด้วยจ้ะพี่น้องเป็นสมุนไพรจ้ะมีผักบุ้งด้วยใส่หลายๆอย่างอืมแซ่บๆวันนี้ก็อยู่บ้านจ้ะพี่น้องทำสวนข้างบ้านจ้ะทำก็ก็แก๊กๆทำอาหารกินเอง อือหือ
Du waren schon zehn Tage zu Hause, darf nicht zur Arbeit, ja?
อืม Ja.
Dürfen nur Thais arbeiten.
อ๋อ อืม
Aber er hat gesagt, eventuell kann ich online machen, ja? Über Internet neunzig Tage Meldung.
อืม
Soll probieren, ja. Cool, ne?
Ja.
Hm. Ja. Sonst, sonst wüsste ich das auch alles ja nicht, ja?
Super. อืมยอดแซ่บๆจ้ะ
Boah. Boah.
ป๊าป๊า Hunger
Nee.
Durst.
Nee. Alles gut.
Super. ไก่พี่น้องชิ้นใหญ่ๆจ้ะ อืม เข้มข้นใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม
Noch nicht da.
เพื่อนๆได้อะไรกินเนาะจ้ะเนาะ มากินแกงส้มด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ แกงส้มผักรวมจ้ะพี่น้อง สูตรของเราเองจ้ะสูตร สมุนไพรนะจ้ะเนาะ อืม เย็นมายุงเยอะจ้ะพี่น้อง แถวที่ฝนนี่อยู่นี่ก็คือก็มีการป้องกันเลยจ้ะป้องกัน โควิดเนาะจ้ะเนาะ ตามตลาดตามห้าง ตามตลาดใกล้บ้านห้างใกล้บ้านก็จะมี มีเจ้าหน้าที่ยืนเต็มเลยจ้ะคอยฉีดน้ำยาคอยเอ่อ เช็คจ้ะเช็ค วัดจ้ะวัดอุณหภูมิจ้ะพี่น้อง ทุกคนต้องใส่หน้ากากจ้ะเวลาออกไป เขาตลาดหรืออะไรเนี่ยจ้ะ ตลาดก็จะทำทางเดินให้เดินทางเดียว เขาก็คัดกรองจ้ะพี่น้อง
Süß.
อืมหอมขมิ้นพี่ น้อง
Du hast recht gehabt. Donner hat alles schon, schon weggefressen, ja?
ยะ
Da lag doch vorhin so viel, oder?
อืม
Alles weg.
ยะซูเปอร์
Unglaublich, und knabbert immer noch, ja?
อืม Tomaten weg อืม
Alles weg. Nur ein kleines Stück Salat noch.
อืม คุณอักตุ้งมาคาเมล่ะ <laughs> นั่งเบาๆหน่อยคุณลุง คุณลุงเดินไปดูเต่าจ้ะเต่ากินอาหารเรียบเกลี้ยงเลยจ้ะ พี่น้องแซ่บจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ อืม
Mhm.
อืม แซ่บมาก ทำอาหารกินเองแซ่บถูกใจจ้ะพี่น้อง
Mhm.
อาหารแบบนี้ไม่ได้กินนานนานเลยพี่น้องเอ้ยไม่ได้เคยได้ทำเลยจ้ะ คือทำแล้วไม่มีคนช่วยกินอ่ะก็เลยไม่ได้ทำจ้ะพี่น้องช่วงนี้ทำปุ๊บ ทำเป็นหมอแล้วจ้ะเนาะก็แบ่งไปสองบ้านจ้ะ ก็เลยได้ทำจ้ะพี่น้องชอบทำแกงเป็นหมอเป็นอะไรจ้ะถ้าทำนิดๆหน่อยๆทำไม่เป็นจ้ะพี่น้อง กลางวันก็กินอาหารของคุณลุงเนาะคุณลุงทำอะไรวะนี่สปาเกตตี้เนาะ
Mhm.
กลางวันคุณลุงทำสปาเกตตี้ให้กินจ้ะโบโลเนสเนาะ
Morgen gibt's Kartoffelsalat.
อืมอุ่นวางกันซุป
Mal gucken, ne? Ein Steak oder ein Würstchen oder
อืม
ein Spiegelei oder.
ส่วนมากไม่ค่อยได้ทำอาหารจ้ะเพื่อนๆคุณลุงทำให้กินจ้ะ
Das gibt's Samstag.
อืม โอ้พี่น้องเขาชามใหญ่อิ่มเลยจ้ะ อืม พี่น้องดู แล้วตูดถ้วยตูดชามเลยอร่อย
Mhm. Naja.
แซ่แลกเหรอ แล้วป่ะ Hat Radish hier, Radieschen. Ja, guck mal, Radieschen.
Radieschen, Radieschen. Mhm.
Ja, hier, Karotte Radieschen.
Das sieht aus wie
Hier, Radieschen.
Rett, Rettich, ja, der Weiße, ne?
Ah, Rettich, ja, genau.
Ah ja, Radieschen ist rot und klein und rund, ja.
Red, Rettich, ja, okay. Rettich ist groß, ja, und Papaya, Karotte. Musst du einmal probieren? Nur einmal so.
Hm, nee, jetzt mach ich auch ab.
Papa.
Mach ich auch ab. Mach auch ab.
อร่อยมาก Ist gesund.
Tür my couch, ja. Danke, Hase.
คุณลุงไม่กินอาหารไทยจ้ะพี่น้อง
Krieg schon meine, meine, meine schicken Chicken Dingsums.
อืม
Mach mal.
คุณลุงกินแต่อาหารฝรั่งจ้ะ แล้วก็ชอบทำให้กินจ้ะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้ทำอาหารจ้ะ พอจะทำ ทำอะไรเมนูอะไรแกทำดักแล้วจ้ะพี่น้อง แค่ถามเราว่ากินไหม ชิมไหมอะไรอย่างงี้จ้ะ ก็เลยต้องชิมเนาะ อืม หมดอิ่มลุกพี่น้องเอ้ย ชามอย่างใหญ่เลยจ้ะ อืม เกลี้ยงชาม ขมิ้นก็ทุบลงไปเป็นหัวๆเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ได้โขกเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง แกงส้มใส่ได้ทุกอย่างจ้ะ พี่น้อง อืม อืม อิ่มมาก อร่อยมาก โอเคจ้ะพี่น้อง ลาไปก่อนจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจ้า ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเนาะ ผ่านพ้นช่วง สภาวะ โรคระบาดนี่ไปด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ รักษาสุขภาพจ้ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่จ้ะ ลุงบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.